แล้ว ข้าวไข่ข้นครับฝีมือคุณยายเอครับ ปลาแซลมอน ทอดครับ ทอดหรือย่าง ทอดครับปลาแซลมอนทอดจากครูหน่อยนะครับ แล้วก็มะระไข่ยัดไส้ จากใครครับ จากคุณลุงตัน เชฟประจำหมู่บ้านเรา ขาดไม่ได้ครับเอามานี่มาเฮ้ย ซอสพริกสีชาครับกินกับอะไรก็ อร่อยนะครับเหมือนเดิมนะครับกำกับโดย น้องเกรซนะครับ มาวิว นะฮะใส่เข้าไปครับ
เข้าใจทำไมไม่น่าสวยๆแบบเนี้ย
เอาละเอา ลูกหวานได้สวยนี้ครับ
พอเถอะไปเดี๋ยวเยอะไม่อร่อย
ใส่ได้ครับไม่เป็นไรครับ มา ดุย พอแล้ว
ไม่โชว์ตอนตัก
ข้าวไข่ข้นนะ นี่เอาข้าวมาไม่ต้องกินโชว์หมด กินให้ครบเฉยๆให้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน ข้าวไข่ข้นผสมกับปรุงปลาแซลมอนนะครับ ข้าวไข่ข้นที่ได้กลิ่นหอมเนยมากๆนะ มาครับทุกคน รู้สึกเหมือนรักครั้งแรกตอนเรียนอนุบาล เราจะไส้หมูสับครับ สุดยอดนะครับสุดยอดนะสุดยอดนะ อีกชิ้นหนึ่ง ปลาแซลมอนนี่คือแบบ มันเข้ากับไข่ข้นมากๆอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องทาน ข้าวดำนะครับ มา กินข้าว ไข่ข้นกับ หมูสับ มะระลุงตันบ้างครับ ตามด้วยปลาแซลมอนเรียวๆ